สวัสดีค่ะสวัสดียามค่ำๆตอนนี้ก็ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยางมาพอเอมีพอดีเอมีกำลังยางมา
เอ้ย หาหยังกิน
ยังมากินข้าวบ่ บ่ นี่เขามี
เขากินข้าวเดียว
ปิ้งไก่
โอ้ย
กินหน่อย
ไปหาหยังกินของใจ
นี่
เอ้ยแต่ว่ามื้อนี้
เยอะแยะเลย
เสียงเขาเปลี่ยนบ่
เตรียม
เปลี่ยนอยู่เด้อเนาะ
เสียงแหบบ่นี่ สวัสดีค่ะ
เบิ่งหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านนี่ผิดคิวค่ะ <laughs> แล้วเพิ่นไอดอลเห็นพี่แดงนี่โป๊ะเลย
พี่ต้นสวัสดีค่ะ
โอ้ยเอาของไปไว้
อืมเต้นอยู่ไสเนาะบัดนี้ อ่า เวทีกำลังกลาง เดี๋ยว กลับกองหลังก่อนบึดนึงค่ะ มาแล้ว พี่แบม ไปใส่ ไปใส่
ไปจอบเบิ่งมีคนใส่น้ำบ่
เดี๋ยว มานี่ก่อน พี่แบม เสื้อนี้มาฝาก
หยังโอ้ยซื้อหยังมาฝาก
ข้าวโพด นี่
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
มักกินบ่ เห็นบอกว่าบ่มัก
ไปปรุงก่อนก็ได้จะค่อยเอาไปให้
ถือจะข้าวได้บ่ เพราะมันยังดอกสีเผาไปหาจัดของที่ร้านเรีย
บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
บ่
บ่ทันได้กินข้าวอยู่
กินมาแล้วอ่ะเสื้อ
อุ๊ยก็ซื้อมาหลายแท้
เอาให้กินหลายคน
อุ๊ยน้องก็น่ารัก
เพื่อนแบบนี้อยากกินนะ
เปิดแจ้งขึ้นอีกแหน่ถ่ายคลิปก็ได้
อะไรกันค่ะเพื่อแจ้ง
เปิดแจ้งขึ้นอีกแหน่
มายังดอกมายังค่ะ
ขอบคุณค่ะ นิสัยคือ สาวบอม
เป็นจังได
เปิดแจ้งโทรศัพท์หน่อยน้อย
บ่แม่นหยังเดะมันเพิ่นเปิดอัตโนมัติ
พี่เป้า สวัสดีค่ะ
อาบน้ำไป
อาบแล้ว อาบ อาบอยู่นี่
อ่ะพี่หมองเกาเขาบอกเอา
อาบในป่าหญ้า
เอารถน้ำมาหน่อยจิกลิกดีแท้
โอ้ย
อุ๊ยมันคือมี
รดน้ำท่อปลากระป๋องนี่ล่ะ
เอออีหลี
สะสองรอบเลยเด้อนี่
เอาฮัดดีขึ้นเลิศแท้ต่อไฟใส่รถฝุ่นทำมาสั่น
นอนเชิดบัดนี้
แต่งหน้าในรถเฉิดเลยฝนตก
เออ
เอ้า
ฟ้าห้องกระซัง
อ๋อคือบ่ขี่รถมาให้พี่
เอ้าแล้วแต่งหน้าอยู่รถบ่
ขี่เขามาแม่มันจะไก่
แม่น
เหนียวมาไว้นี่เลย
บ่ยาม พี่ว่าย้านฝนตกมันออกยาก
แม่นอยู่ดอกพี่ปอเนี่ยนี่มันอยากลมอยู่เดะหนูว่า
ไว้พุ่นล่ะพี่มันลงจากรถแต่
บ่บ่ลมดอกมันเป็นหิน
ลงหมดแล้ว ลงหมดแล้ว
แต่รถเขาได้หลอกเด้สวัสดีน้องออน
พี่ออนสวัสดีค่ะ
มาใส่
อืม
กำลังว่าสิไปหาลูกชิ้นแดง
กินปิ้งไก่บ่อิ่มกินแต่บักหุ่งมา
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
หนักแล้ว อุ๊ยก็ซื้อมาหลายแท้เอาไปไว้กินเองเจ้าของบ่นี่
ไปแบ่งเอาไปปันแม่ปีนำเพียของหนู
เจ้าของมักสีนั้นเนาะ
แม่นพี่แบบมากินอันนี้แม่นบ่
แม่นอันนั้นบ่มักเลย
เห็นบ่อั่นตั้งแต่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วว่าหนูซื้อ
มันคือข้าวโพดเหี่ยวนี่ล่ะ อันเหลืองๆน่ะ
หั้นเนาะหนูว่ามันหวานมันแซ่บหนูก็เลยมากิน แต่ว่าอันนั้นหั้นกินแล้วอะมันอิ่มแทนเขาเลยดิ
ที่สุด
มันอิ่มแรงอีหลี ว้าสวัสดีครับได้แล้ว
มันขั้นหน่อยเนาะ
อันนั้นสงสัยอันนั้นเป็น
ไปตรงไว้แม่พี่เป้า
ต้องให้อย่างพี่บ่ได้อาบ
ฮะ มื้อนี้นอนมื้อนี้นอนตาย
อาอีหลี
นอนตื่นขึ้นมาเก้าโมงก็เลยย่างลงไปย่างลงไปกำลังนอนลงฝนตกฝนตกก็เลยลุกขึ้นมานอนเทิงรถนอนเทิงรถหาสิบโมงกว่า
เอามื้อนี้ฝนตกบ่
แล้วก็ลุกเลย
มื้อนี้ฝนตกบ่ตกอยู่บ่
ลิ้นลิ้นซื่อๆมันบ่ตกแห้งแบบใหญ่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
แก๊ก
อืม
อันเจบอมไปใส่
อยู่เต็นท์ค่ะ
พ่ออาทิตย์สวัสดีค่ะ คะอาบแล้วค่ะ อาบมาแต่ห้องแล้ว
มองพี่อยู่แล้วกินหลายหลายตลาดนั่น
ตลาดทั้งคุณแม่นบ่
อืมกูว่าหอย
อายเปียก กินปิ้งไก่บ่
น้องซื้อมาฝากค่ะ
เออ
กินปิ้งไก่ไหม
เอาน้ำไปลูกปิ้งไก่น่ะเด่นเด้
อาบแล้วค่ะนี่อาบอยู่นี่เอาเด้อ
เอาให้เอาให้อายโลดเขาบ่กินหรอก
หนูหนูกินแล้วไหม
ข้อยกำลังสิไปเบิ่งแนวกินอยู่ว่ามันมีหยังแหน่
เอาไปกินแน่ไอ้าย
ไม่มันกินได้ปิ้งไก่น่ะ
ทอดมันมัน
อ้ายเอาไปกินนะคะ
เราก็ซื้อมากินนั่นแหละ อ๋อ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะอีชเพราะว่าเราอิ่ม
อิ่มแล้ว
เอาของมาไอ้น้ำแน่นอนข้าวเหนียวใส่นั่นนั่นยุคข้าวโพดเธอน่ะนะ
นี่นี่ชุงนี่ เดี๋ยวเอาข้าวโพดอีกก่อน
รับรองว่าเอาไปก็บ่กินแน่นอนข้าวโพดมาให้กูมากูสิกินเอง
เอาอัน
อ๋อ
พี่เอาหน่วยเอาหน่วยเอาหน่วยตารางเพีย
เดี๋ยวสิไปอีกวันนี้บ่ไปไปอาบไว้ไว้
นี่
บ่บ่คิด
โอ้ยวินหัวละติละผู้เบิง
เบิ่งโหลดว่าเป็นหยังดอกพี่น้องมีหน้าที่เบิ่งกับเบิ่งไป
ไปอยู่บ่
มีหน้าที่จม
มันมีอันอย่างหนึ่งคือทอดเนื้อกับข้าวเหนียวอิหยังนี่ล่ะแต่ว่าแบบรู้สึกจั่งใดล่ะมัน
รู้สึก
มันบ่อยากไง
อีปลายตีนันสูมาเกาแถะ
โอ้ยใช่ล่ะ
นั่นเดไม่เห็ดแข็งแงงอยู่แถะไป ไปมาหนีกันนะ
หวีไปหัวนะคือเป็นผู้จังสัน
เร็วๆต้องเบิ่งสภาพก่อนว่าเป็นปอบในยายหัน
โอ้ย
ไปหาแนวกินกันเด้อค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
กินให้อร่อยนะคะ
อุ้ยอร่อยอยู่ดอก
กินให้มันหมดเด้อ
แต่ว่าท้าเขียวเด้
กินให้มันหมดนะคะ
จะลินเอา
อาบไปน้ำ
ยังค่ะลูกชิ้นเก็บของเสร็จค่ะ
เอาบอกเอาน้ำน้ำมันมีบทสุดท้ายเหรอที่มันมามัน
คืออะไร
ไปหาแนวมาตรงไว้เด้อบ่ได้อาบได้
ปลาอียุกิตินันสัว
โอ้ย เดี๋ยว
หันหามาร้อยมาละไกลเลย
พี่ยูกิใช่ล่ะ
ปุ่นย่างไปแล้วปุ่นเชิดย่างเชิดบรูเรื่อง
ไปย่างหาเฮือนก็เด้อทีนี่
ลูกชิ้นเนื้อเจ้าไปเหลือกเอาเอง
ไปย่างหาเฮือนก่อน
อาบกินไปเขา
หมูหรือปลา
ฮะ
หรือเนื้อ
ไปยังกิน
กินลูกชิ้น
กะเพราร้านนั้นเหมือนบ่
มันแบบมันมีแต่ลูกชิ้นอีหลีเดะไปย่างเบิ่ง
อ๋อกับตลาดลูกชิ้นเนาะ
ข่อยสิซื้อฮอทดอกแดงมาให้เจ้าเด้
เออซื้อมา
เจ้าอย่า
ลูกชาย
มันมีปิ้งไก่กับปิ้งหมูพอได้กินอยู่ดอกค่ะ
เนี่ยเนี่ย
ฮะ
คิดถึง
ข้าวโพด อยากกินข้าวโพด ก็เลยซื้อมากินแต่ตอนนี้หาหาเต็นท์ก่อน เต็นท์อยู่ทางไหนล่ะทีนี้ โว้ย <laughs> จามแล้วจ้าเอ๋สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ลงคลิปพอดีนะ
กินข้าวไป
ได้กี่วิแล้วเนี่ย
หกนาที
กินกินก๋วยเตี๋ยวไหมกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
อันนี้เพิ่งมาถึงเหรอ
แม่นค่ะ
หาอะไรกินนะ
กินมาแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่ กินมาแต่ห้องแล้วค่ะ ยูกิอุ้ยหนาคืออันร้อยองค์ลงมาแต่ไก่แท้ค่ะ <laughs> ไปไหนนี่
ไปหาซื้อน้ำกิน
โอเคเอออิ่มแล้ว เต้นอยู่ไสเอมี่ เอมี่ เต้นอยู่ทางไหนอะ เอมี่ ใช่ล่ะ
นี่เดินนู้นอยู่นู้น
เต้นอยู่ทางไหน ทางใด
มันหนัก
ข้างรถใด
มาอยู่บ่
อืมในหลืบใดเนาะบัดนี้ ฮายแม่ติ๋มสวัสดีค่ะอาหนูกำลังย่างหาอยู่ค่ะ หายแล้วค่ะแต่ว่า
จอยอยู่
แต่ว่าเป็นหวัดกำลังเจ็บคอ
น้องน้ำสวัสดีค่ะ กินข้าวไปลูก มากับไผบ่
ยังกำลังย่างหา
ไกลเตือบ่ลูก
พุ่นบ่แม่นบ่อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ มาแล้วปัตตานีสะของแล้วเรียบร้อยเฮ็ดเต็นท์แล้ว เอายังมานี่ยำแหนมโอเค อันนี้เฮ็ดยังนี่ค่ะ อันนี้ทำอะไรนี่
อืม
<laughs> นกสิเป่าอยู่ มันมันเหมือนคนไก่ตายห่าเลยมันน่ะมันเปียกฝนเมื่อคืนตอนเตยล่าเขาเจ้าปิดอันเครื่องปั่นไฟนี่จากบ่บ่ได้ใดเป่าเลย
เป่าค่ะ
อ่า
ตะวางกล้องค่ะ แล้วก็เป่าค่ะทำค่ะ
โอเคค่ะ นี่ก็จะวางแล้วนี่ปิดคลิปสิเอ้าปิดคลิปให้หนูก่อน
ทำค่ะ ปิดคลิปยังไงอ่ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะบายกระสือ
ปิดคลิปบ๊ายบาย จบแค่นั้นแหละ
<laughs> โอเคค่ะ
ปิดคลิปค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ปิดคลิปให้
ก็จะซูมเกิน
โอโอเคค่ะ ไปแล้วนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขออนุญาตไปเป่าขนไก่ตายห้าคนค่ะ